แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกันที่เจ้าหน้าที่ก็อนุโลมผ่อนปรนอาจจะเห็นเป็นครั้งแรกหรือว่าอาจจะไม่ได้มีเจตนาตั้งใจ 100% เนี่ยอย่างมี
ค่ะ
ภาพของพี่วินจักรยานยนต์
พี่วินมอเตอร์ไซค์
ที่ใช่ตำรวจไปพบเห็นพอดี
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตำรวจเห็นเนี่ยเขาก็ไม่ได้โหดขนาดว่า
ไม่ได้จ้องจะเล่นงานอ๋อ
เอามาเลยเอามาเลยมาปรับเลยมาปรับเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเตือนก่อนนะคะเตือนก่อนแบบว่าอ้าว
ครับ
ใส่ก่อนคือถ้าเกิดแบบโอ้ผมลืมจริงๆพอดีว่าเมื่อกี้นี้ผมหยิบน้ำโอเลี้ยงขึ้นมากินแล้วแบบ
กำลังกินพอดี
แล้วตำรวจมาเห็นอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
คือเขาดูที่เจตนาเป็นหลักนั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่บอกว่าไม่ใส่จริงๆแล้วพี่ตำรวจเขาก็มีวิธีเตือนนะคะวิธีเตือนของเขาแล้วก็วิธีลงโทษของเขาจะเป็นยังไงอยากจะให้ไปดูภาพนี้นะคะอยากจะให้ไปดูคลิปนี้นะคะซึ่งเป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาลงโทษแบบสถานเบาลองดูซิ
ใช่ใช่ใช่ ลองดูซิเอาแบบสถานเบายังไม่โดนปรับ
นะขออภัยเป็นกรมการปกครองนะคะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่คือ
นี่
เขาก็ทำงานร่วมกันนะสอดส่องดูแลดูสิไปวินมอเตอร์ไซค์แล้วยังไง บางคนก็ไม่ใส่เอาชี้หน้านั่นน่ะไม่ใส่กันนะนั่งกันอยู่ตั้งหลายคนน่ะไม่ใส่หน้ากาก
เนี่ยมี
วิดพื้น10 ที
อนามัย
อยู่ข้างตัวเนี่ยหยิบมาใส่พอดี
เลยพี่ ผมจับ 20,000วิดพื้นเลย10ที10ทีพี่วุฒิไปดูที่พี่วุฒิวิดพื้น10ทีเลยพี่
ฟังสิฟัง
มาเลย2คนน่ะพี่เสื้อดำอ่ะคู่กันเลย คู่กันเลยเสื้อดำ2คนน่ะ เตือน10ทีเอาพี่วุฒิไปยิงใกล้ๆหน่อย
โห
โอ้โห
โห
นับด้วย1 2 3 4
นะ
เออ
เป็นการตักเตือนนะคะคือบางคนเนี่ยเขาก็ฟิตนะเขาสามารถแบบวิดพื้นได้สุดนะแต่บางคนโกง
<laughs> นี่นึกถึงบรรยากาศแบบตอนเรียน
<laughs> พี่บางคนโกง
เขาให้สวมแมส
รักษาดินแดนรดอเลย
เอาไงพี่วิดพื้น 10ทีก่อน
เจอแบบว่าอาจารย์ผู้คุมสั่งวิดพื้น
วิดพื้น10ทีเลยพี่
ค่ะ
ผมจับ20,000
เนี่ยแล้วก็นั่งกันอยู่หลายคนนั่งใกล้กันด้วยไม่ได้เว้นระยะห่างด้วยนะคะแล้วก็ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยก็เป็นความเสี่ยงนะคะเจ้าหน้าที่เขาผ่านไปเห็นพอดีเขากำลังจะ
อืม ก็
กวาดสายตาเพื่อที่จะดูความสงบเรียบร้อยนะคะกรมการปกครองเจอแบบนี้ก็เลยสั่งลงโทษแบบนี้ก่อนเลยนะ
ใช่อันนี้ก็ขอบคุณภาพคลิปจากทาง Social Hunter Reborn ด้วยนะฮะก็
นะคะ
<laughs> มีภาพนี้ออกมาอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็น่ารักสำหรับการตักเตือนนะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆแล้วขั้นปฏิบัติขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติเนี่ย หรือการปรับที่มีคำถามว่าแบบเอ๊ะจะ 6,000 จะ 12,000 หรือจะ 20,000 เนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนช่วงท้ายๆรายการดีไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะมีการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่เกี่ยวข้องด้วยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า
ใช่
เจอไม่ใส่หน้ากากจริงๆเนี่ยคือสิ่งที่ตำรวจจะทำนะมีอะไรบ้างซึ่งก็เป็นความรู้ที่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปาเข้าไป6จังหวัดแล้วนะคะที่ขออภัย50
อืม
จังหวัดแล้วนะ 50 จังหวัดแล้วนะคะที่มีการประกาศว่าถ้าคุณไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยออกจากเคหสถานมีความผิดเมื่อวานเนี่ยค่ะท่านปลัดกทมนะคะ
50 จังหวัดแล้ว ใช่ อืม
ท่านปลัดกทมก็ออกมาให้รายละเอียดค่อนข้างชัดเจนเลยจนนำมาซึ่งวันนี้ผู้ประกาศข่าวต้องใส่หน้ากากอนามัยกันทุกสถานีทุกรายการนะคะเพราะว่า
ต้องใส่แบบนี้
ท่านเองก็มีความเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้เราเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการที่เฝ้าระวังตัวเองสวมใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่าการที่อยู่ในห้องที่มีอากาศปิดอย่างห้องแอร์แบบนี้ค่ะคือคุณผู้ชมเห็นเรานั่งกันอยู่2คนแต่จริงๆแล้วเราก็จะมีทีมงานที่นั่งอยู่ในห้องส่งห้องออกอากาศนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการสวมใส่หน้ากากอนามัยก็เป็นการป้องกันทั้งตัวเราเองแล้วก็ป้องกันทั้งบุคคลที่ร่วมงานอยู่ในห้องด้วยนะคะก็อาจจะทำให้คุณผู้ชมมีความรู้สึกดูหน้าแล้วแบบก็อยากจะดูหน้าทั้งหน้าเวลาพูดเป็นยังไง
ใช่ใช่
acting เป็นยังไงก็ต้องแบบนี้ไปก่อนนะคะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะ
แล้วมันเป็นห้องปิดอากาศไม่ถ่ายเทเลยคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเอาล่ะปิดนะดีแล้วไม่อยากเห็น
<laughs> ไม่อยากจะเห็นนะคะ
<laughs> เออ
ค่ะแล้ว